ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศ Canada พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็คงพูดเรื่องมงคลต่อ เพราะว่า มงคลสูตรนั้นก็มีความยาว แต่ละข้อแต่ละข้อนั้นมีความสำคัญ เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า เมื่อกระทำหรือปฏิบัติตาม ที่มงคลสูตรได้อธิบายไว้แล้ว ก็สามารถดำรงชีวิตของเรานี่ให้เจริญรุ่งเรืองได้ ในข้อที่ว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตดารัสสังคโห ในข้อนี้นั่น พระองค์ทรงแสดงให้แก่ครอบครัว หรือว่าหมู่ชนทั้งหลาย ควรจะปฏิบัติอย่างนั้น คำว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง คือการดูแล บิดาและมารดา มาตาแปลว่ามารดา ปิตาแปลว่าบิดา จะว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง อุปถากก็แปลว่าการบริการ หรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เราจะทำให้แก่ท่านทั้งสองได้ จะด้วยวิธีการ ช่วยเหลือในกิจการต่างๆ หรือในการ ที่ จะหาหนทาง ทำให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัว เพราะว่า บิดามารดาต่อไปก็จะต้องกลายเป็นคนแก่ ลูกหรือเรียกว่าบุตรและธิดาต่อไปก็จะต้องโตขึ้นเป็นหนุ่ม ตอนนั้น คนแก่ก็จำเป็นที่จะต้องเอาใจ เพราะว่าคนแก่นั้นสภาพต่างๆจะลดระดับลง ความรู้ก็ลดระดับลงความอดทนก็ลดระดับลง ความเป็นอยู่ของร่างกายก็ลดระดับลง การลดระดับลงเหล่านั้นจะทำให้ คนผู้มีอายุเหล่านั้นเกิดความเศร้า เมื่อเกิดความเศร้าแล้ว มันก็เกิดอารมณ์ เมื่อเกิดอารมณ์แล้ว <coughs> มันก็ทำให้ มีอาการต่างๆซึ่งจะทำให้ชีวิตสั้นลงไป ไม่สามารถจะมีชีวิตต่อยาวไปเพราะความเศร้าโศก <coughs> ด้วยเหตุนั้น <coughs> บุตรธิดาจึงมีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆ ในการที่บิดามารดาที่ให้กำเนิดเรามานั้นถือว่ามีบุญคุณเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าท่านทอดทิ้งไปตั้งแต่ตอนเล็กแล้วเราก็หมดความหมายหรือเอาไปโยนน้ำทิ้งเสียเอาไปฝังดินเสีย มันก็หมดความหมาย แต่ว่า เราท่านทั้งหลายก็ได้รับ การดูแลมาจนกระทั่งเติบใหญ่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำมงคลข้อนี้ก็คือทำให้ท่านเกิดความสุขใจจะสุขใจด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ เราจะคิดได้ว่าเราที่เกิดมาเนี่ยมีผู้ที่ควรเคารพเบื้องต้นจริงๆนี่มีอยู่สองท่าน ก็คือบิดาและมารดา แม้ว่าจะมีการพูดอะไรต่างๆกระทบกระเทือนจิตใจก็ต้องยอมสละเสียสละให้ จะต้องตกเป็นผู้ที่ ไม่ให้บิดามารดาเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอย่างนี้เป็นต้น ใครเล่าที่เกิดขึ้นมานั้น ที่อยู่ร่วมกับเรานั้นจะมีความรักเราเหมือนบิดามารดาก็หาไม่ได้อีกแล้ว ดูตัวอย่างมาในอดีตบิดามารดานั้นสามารถที่จะสละชีวิตให้แก่ลูกได้ไม่ว่าด้วยกรณีใดๆ เพราะฉะนั้น การที่ทดแทนเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ก็หาวิธีการทำให้ท่านมีความสุข แล้วก็มีการแสดงตัวว่าเราสามารถเป็นผู้ที่จะได้ดำเนินเป็นทายาทในการต่อไป และในข้อต่อไปท่านก็แสดงอีกว่าปุตตดารัสสังคโห นี่ก็เป็นหน้าที่ของบิดามารดาที่จะดูแลบุตรและ ดูและภรรยา ท่านว่าอย่างนั้น ที่ในแสดงไว้ในที่นี้คือต้องการให้รู้ว่าในครอบครัวนั้นมีบิดาเป็นผู้นำครอบครัว ท่านจึงได้กล่าวว่าปุตตะแปลว่าบุตรดาระแปลว่าภรรยา ทั้งบุตรและทั้งภรรยา ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องสงเคราะห์ คำว่าสงเคราะห์นั้นจะต้องมีจิตใจเป็นกลาง เมื่อมีจิตใจเป็นกลางก็แนะนำด้วยความเมตตา ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์บอกว่า ไม่ให้ใช้ความโมโหโทโส ไม่ให้ใช้ความพยาบาทจองเวร ที่จะต้องเอาไปแก่บุตรและธิดาและ ภรรยา สิ่งใดที่จะทำให้บุตรและธิดามีความเจริญ สิ่งใดที่จะทำให้ภรรยามีความสุข เป็นหน้าที่ของ บิดาหรือหัวหน้าครอบครัวที่จะพึงทำได้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นั้น พระพุทธองค์เน้นหนักไปให้แก่ฝ่ายฆราวาสที่ควรที่จะต้องประพฤติและปฏิบัติเช่นนั้น แม้ในความเป็นพระภิกษุก็ยกให้พระอาจารย์ พระอาจารย์ท่านเป็นผู้ที่จะทุ่มเทสั่งสอนลูกศิษย์ ไม่ว่าจะ ตื้นลึกหนาบางไม่ว่าจะ มีละเอียดหยาบไม่ว่าจะมีอะไร พระอาจารย์ก็ย่อมจะต้องอธิบายหาวิธีทำให้ลูกศิษย์มีความเจริญ อันนี้คือเป็นหน้าที่ในฐานะพระอาจารย์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในมงคลทั้งหมดนี่จะรวบรวมกันทั้งหมดแล้วถึงสามสิบเจ็ดมงคล ก็อธิบายมานี่ก็คงจะสี่ห้ามงคลเป็นตามลำดับ แต่อย่างไรก็ตาม ความจริงแล้วนั่นน่ะบางทีบางคน ที่มีจิตใจเหี้ยมโหด เหี้ยมโหดจนกระทั่งลืมตัวลืมตัวจนกระทั่งฆ่าบิดามารดาได้ ถ้าคนกระทำถึงขนาดนั้นแล้ว พระพุทธศาสนาไม่รับรอง คือจะเข้ามาบวชเป็นพระก็ไม่ได้เวลาตายต้องไปตกอเวจีอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าอนันตริยกรรม ด้วยเหตุดังกล่าวหน้าที่ ของบุตรธิดาจะพึงทำอย่างไร หน้าที่ของผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะพึงมีจิตเป็นอย่างไรย่อมไม่แสดงความอคติ ย่อมจะต้องรักลูกหรือว่ารักภรรยา ด้วยความจริงใจ ด้วยความที่ว่าเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วมีความผาสุก ตอนนี้พระองค์แสดงให้ รู้ว่าสมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร สมาธิเนี่ยเป็นเครื่องที่จะ ควบคุมจิตใจได้ เมื่อควบคุมจิตใจได้แล้วก็จะได้รู้จักว่าทางไหนถูกและทางไหนผิด เพราะว่าเมื่อทำสมาธิแล้วสมาธิก็ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตแล้วพลังจิตก็เข้าควบคุมจิต เมื่อมีพลังจิตเข้าควบคุมจิตแล้วการที่จะทำสิ่งถูกสิ่งผิดอะไรนั้นมันก็มีสิ่งเตือนก็เรียกว่าตัวเตือน ตัวเตือนนั่นคือพลังจิตที่ได้สะสมเอาไว้สมควรแก่การที่จะพึงได้ในระดับหนึ่ง เมื่อสะสมได้มาในระดับหนึ่งระดับหนึ่งแล้วอันนี้แหละที่จะเป็นตัวเตือนว่าหน้าที่ของบิดามารดาควรจะทำอย่างไรหน้าที่ของบุตรธิดาควรจะทำอย่างไร หน้าที่สามีภรรยาควรจะทำอย่างไร ความรับผิดชอบต่างๆก็จะเกิดขึ้น บางคนนั้นมีความคิดดีมีความอะไรเฉลียวฉลาดแต่ว่าเขาขาดพลังจิตไปเขาไม่สามารถที่จะทำตามที่ว่าต้องการได้ เขาก็จะทำไปด้วยอำนาจของกิเลส เมื่อเป็นเช่นนั้นความแตกร้าวความอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นในครอบครัวความแตกร้าวต่างๆมันจะเกิดขึ้นในสังคม ความแตกร้าวต่างๆมันจะเกิดขึ้นในโลก เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญเพื่อที่ให้พวกเราทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเป็นสุขก็คือการสร้างสมาธิสร้างพลังจิตให้แก่เรานั่นเองสวัสดี
สาธุ